ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่หน่อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่อง เทรดเดอร์หน่อยนะคะ วันนี้พี่หน่อยก็จะพาไปเที่ยวสบายๆ 3 ประเทศนะคะ ก็คือที่เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม แล้วก็ประเทศเยอรมันนะคะ ที่เมืองโคโลน ประเทศแรกที่พี่หน่อยไปพักก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ พี่หน่อยไปพัก ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ย ก็จะไปพักอยู่ที่โรงแรมแถวๆใกล้ๆกับจัตุรัส ดัมสแควร์นะคะ ซึ่งจัตุรัสแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นที่ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองทีเดียว เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของอัมสเตอร์ดัมนะคะ เป็น อนุสรณ์สถานที่สร้างขึ้นมาให้แก่ผู้เสียชีวิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะ เป็นที่ตั้งสถานที่สำคัญอะไรทางประวัติศาสตร์ของเนเธอร์แลนด์อยู่หลายแห่งทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังอนุสรณ์สถานสงครามอะไรเงี้ย และที่สำคัญก็คือจะมีสถานีรถไฟ อยู่ตรงบริเวณแถวนี้ด้วย ซึ่งเราก็จะสามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกนะคะ วันรุ่งขึ้น พี่หน่อยก็ได้เดินทางไปที่หมู่บ้านกังหันลมโบราณนะคะ ซึ่งหมู่บ้านนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ ชัดเจนมาก คือ ใครพูดถึงเนเธอร์แลนด์ก็จะนึกถึงภาพหมู่บ้านกังหันลมนี้เลยนะคะ สำหรับพื้นที่ในหมู่บ้านกังหันลมเนี่ยก็จะเป็น พื้นที่อุตสาหกรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศเนเธอร์แลนด์ ก็จะมีกังหันลมนับร้อยๆแห่ง และกังหันเหล่านี้นะคะ ก็จะใช้ช่วยในการผลิตสีทาไม้ น้ำมัน หรือว่าผลิตมัสตาร์ด หรือว่ากระดาษ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆมากมาย ที่เรา เห็นแล้วจะนึกถึงก็คือรองเท้าที่ทำเป็นรองเท้าแหลมๆนะคะ เป็นรองเท้าเกือกไม้นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ หมู่บ้านแห่งนี้ก็ถูกจัด ตั้งให้เป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นร้านขายของที่ระลึก แล้วก็เป็นศูนย์ฝึกอบรม ให้กับผู้ที่สนใจนะคะ แล้วก็บางหลังเนี่ย ที่เราเห็นบ้านสวยๆเนี่ยนะคะ ก็ยังใช้เป็นที่อยู่อาศัยส่วนตัวอีกด้วยนะคะ ซึ่งก็มีความสวยงามแล้วก็ ดูสบายนะคะ ดูสะอาด ก็เราก็เที่ยวชมกันไปเรื่อยๆ พักผ่อนนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ ในวันต่อไปเนี่ยพี่หน่อยก็อยู่ในเมืองนะคะ ก็จะ ล่องเรือในคลองอัมสเตอร์ดัม สำหรับอัมสเตอร์ดัมนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงแห่งคลองของ เนเธอร์แลนด์ทีเดียว ในอดีตนะคะ คลองเหล่านี้เนี่ย ถูกใช้ในการสัญจร การขนส่งต่างๆ ในอดีต แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยลำคลองทุกสายส่วนใหญ่ก็จะใช้ ไปในเชิงของการท่องเที่ยว แล้วก็ประเทศอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเป็นประเทศ เป็นเมืองที่มีทัศนียภาพงดงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตึกรามบ้านช่องต่างๆ แล้วก็สถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ย ก็ยังมีสถาปัตยกรรมที่เป็นศิลปะโบราณ เช่นสเปนผสมเรเนซองส์ แล้วก็ยังมีเรือนแพนะคะที่อยู่ข้างๆ กับคลองนะคะที่เขาใช้พักอาศัยได้จริงนะคะ อันนี้ก็เรา เคยเห็น เรือนแพในประเทศไทย แต่ว่าที่นั่นเนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็น ความสวยงามที่มันแปลกตานะคะ พี่หน่อยก็ เที่ยวชมล่องเรือไป เขาก็จะมีเหมือนกับให้เราซื้อตั๋วนะคะ ว่าเราจะไปเส้นทางสายไหน เราก็เลือก ที่จะเดินทางแล้วก็ซื้อตั๋ว อันนั้นหลังจากนั้นก็คือเมื่อล่องไปก็คือจะล่องกลับมาที่เดิมนะคะ เราก็ลองเที่ยวชมความสะอาดสวยงามในประเทศเนเธอร์แลนด์กันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเรือนแพที่พี่หน่อย บอกเมื่อสักครู่นะคะ ก็ดูแปลกตาดีนะคะ เป็นเรือนแพของประเทศเนเธอร์แลนด์ ค่ะ แล้วก็ไม่ให้เสียชื่อผู้แทนยาเก่านะคะ ช่วงที่พี่หน่อยไปเที่ยวเนี่ยก็ยังทำงานอยู่ในบริษัทยา ก็จะเข้าไปชมดูร้านยาของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เขาก็มีการจัด ให้เข้ากับเทศกาลนะคะ เพราะว่าช่วงที่พี่หน่อยไปเป็นช่วงเดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นเขาก็จัด ต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็คือบ้านเมืองก็จะสวยงามมีสีแดงสีเขียวอะไรเต็มไปหมดนะคะ วันต่อไปพี่หน่อยก็เดินทางเข้าไปที่เมืองหลวงของประเทศเบลเยียมนะคะ ก็คือบรัสเซลส์นะคะ ในช่วงที่พี่หน่อยไปเนี่ยจำได้ว่าเหมือนมีการวางระเบิดอะไรสักอย่าง ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวที่เข้าไปที่บรัสเซลส์เนี่ย ก็จะไม่มากนะคะ แต่ก็ยังมีเขาก็ยังเปิดให้ท่องเที่ยวได้บ้างนะคะ พี่หน่อยก็ไปเดินชม สถานที่ต่างๆที่ขึ้นชื่อของเมืองบรัสเซลส์นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยประเทศเบลเยียมเนี่ยก็เป็นประเทศที่โด่งดังในเรื่องของช็อกโกแลตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่หน่อยไปก็คือไปชิมช็อกโกแลตเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ที่แรกที่พี่หน่อยไปก็คือจัตุรัสกรองปลาสนะคะ ซึ่งจัตุรัสเนี้ย ก็จะอยู่ที่กลางใจเมืองนะคะ เรียกได้ว่า เป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่เป็นอันดับหนึ่งของเบลเยียมนะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องไปที่จุดนี้ เกือบทุกคนนะคะ แล้วก็ จัตุรัสกองปลาสเนี่ยก็จะมีอายุมากกว่า 400 ปีนะคะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะไปดู ศิลปะต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบบาโรกโกธิกแล้วก็นีโอโกธิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะที่พี่หน่อยเนี่ยก็ไปถ่ายมาให้ดูว่าในแถวนั้นเนี่ยที่พี่หน่อยเดินเที่ยวเนี่ยมันก็จะมีร้านช็อกโกแลตเนี่ยมากมายนะคะ เราก็ไปเที่ยวชมแล้วก็ชิมไปด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าบ้านเมืองเขาเนี่ย ก็จะเหมือนเงียบๆนะคะ แต่ก็มีความสวยงาม แล้วก็พี่หน่อยก็ เดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นได้ว่าคนน่ะน้อยมากเลย ก็จะดูเหมือนแบบเดินอยู่คนเดียวนะคะ ในถนนเส้นนี้นะคะ อีกที่หนึ่งนะคะที่พี่หน่อยไปก็คือรูปปั้น Manneken Pis นะคะ ซึ่งก็เป็นรูปปั้นของเด็กชายนะคะ ที่กำลังยืนฉี่ ลงในอ่างนะคะ ก็จะมีความสูงประมาณสัก 60 เซนติเมตรนะคะ อันนี้เขาก็จะแต่งเป็นชุดในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เพราะว่า เด็กคนนี้นะคะก็คือมีความสำคัญในช่วงสงครามนะคะ ที่เขามายืนฉี่ก็คือเขามายืนฉี่ลดชนวนระเบิดทำให้ กรุงบรัสเซลเนี่ยก็รอดพ้นจากการถูกระเบิดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ยกย่องเด็กคนนี้ก็เลยนำมาเป็นรูปปั้นนะคะ ก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมไป เที่ยวชมแล้วก็ ถ่ายรูปนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่า รอถ่ายรูปกันเนี่ยคิวยาวมากนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นประวัติศาสตร์ของบรัสเซลหรือเบลเยียมนะคะ แล้ววันต่อไปนะคะ พี่หน่อยก็เข้าไปที่ประเทศเยอรมัน ที่เมืองโคโลนนะคะ ซึ่งสถานที่แรกที่พี่หน่อยไปก็คือสะพาน โฮเอนโซเลน ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำไรน์นะคะของประเทศเยอรมันที่เมืองโคโลน ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับสะพานนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ ของเมืองโคโลนคู่ไปกับมหาวิหารโคโลนทีเดียว เป็นสะพานที่มีทั้งทางรถไฟแล้วก็ทางเดินเท้า โดยบริเวณรั้วเนี่ยที่กั้นบริเวณระหว่างทางเดินและทางรถไฟเนี่ยเป็นบริเวณที่นักท่องเที่ยวนิยมมาคล้องกุญแจแห่งความรัก ก็จะเป็นอีกสีสันหนึ่งของการท่องเที่ยวเมืองโคโลนในปัจจุบันนะคะ อีกร้านหนึ่งที่พี่หน่อยไปนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีรูปก็คือ The House of 4711 นะคะ ซึ่งเป็นโคโลนที่ขึ้นชื่อของประเทศเยอรมันนะคะ เสียดายเหมือนกันเพราะว่าลบรูปทิ้งไป หลายรูปทีเดียว ไว้โอกาสหน้าพี่หน่อยจะมา พาไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆอีกนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชม แล้วก็รบกวนกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องเทรดเดอร์หน่อยค่ะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ